สวัสดีครับ วันนี้ก็ผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็อยู่ในเครื่องปั๊มน้ำ Total นะครับ คือผมต้องอธิบายก่อนนะครับ คลิปนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ผมจะ unbox เลย คือประมาณว่าเราจะเปิดมาดูเลยว่าข้างในอ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆหรือใครที่สนใจซื้อมาจะได้รู้ว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในกล่องนี้ผมได้สั่งแผ่นเจียมาด้วยนะครับ เขาอาจจะใส่มาในที่นี้ด้วยแล้วอาจจะอธิบายว่า เอ๊ะทำไมมีแผ่นเจียมาด้วย ก็คือผมได้สั่งมาเพิ่มนะครับแต่หาก ก็ โจทย์นะครับก็เป็นเครื่องปั๊มน้ำที่ใช้กับแบตเตอรี่ของ Total หรือแบตเตอรี่ของ Inco หรือ s a v e d e r อะไรอื่นๆนะครับ เพราะแบตเตอรี่ซื้อมาเยอะแล้ว แล้วก็ ใช้ไปหลายๆปีมันก็เริ่ม จะเสื่อมคุณภาพแล้วก็แบตเหลือนะครับ ไม่ต้องไปชาร์จ ก็เลยคิดว่า เออจะซื้อเครื่องปั๊มน้ำเครื่องนี้มาลองทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีร่างข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มแกะกันแล้วนะครับผม ครับโอเคเดี๋ยวผมกรีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกนะฮะ เอา มี เดี๋ยว โอเคครับ มีแผ่นกันกระแทกมาให้นะครับ แผ่นหนึ่ง แล้วก็ มีคู่มือนะครับ อ๋อ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่ามีตัวปั๊มเอ่อข้อต่อนะครับ ตัวนี้มาให้หนึ่งตัวสังเกตนะครับ แล้วคู่มือ เดี๋ยวผมขอดูอย่างอื่นแล้วนะโอเค ผมหยิบแผ่นเจียออกไปแล้วครับ เดี๋ยวก็ เอ่อเดี๋ยว นี่ออกก่อน ปึ๊บอ่าคู่นะครับผม เดี๋ยวออกจากกล่องนะครับ ครับโอเคครับ ก็หยิบออกมาจากกล่องแล้ว สังเกตนะครับว่า อุปกรณ์มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่มาแทบมาในกล่อง แล้วก็ มีที่ปิด น้ำเข้าดูดน้ำเข้านะครับ แล้วก็ผมยังไม่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เลยไม่แน่ใจในการทำงานของเขา ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเกลียวสำหรับน้ำออกนะครับ มีฝาปิด น่าจะเป็นเกลียวทองเหลืองนะครับ มีฝาปิดเกลียว นี่ผมยังไม่แน่ใจว่าอาจจะดูระดับน้ำหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับ มีสวิตช์นะครับ เปิดปิด นะฮะ สองระดับนะครับ น้ำหนักถามว่าน้ำหนักไหมน้ำหนักโอเคครับกำลังดีๆถือถือได้นะครับ ปกติเบา เดี๋ยวลองใส่แบตแต่สังเกตตะกี้ฝาแบตนี่คือ เอ่อดีดแรงมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า สังเกตนิดนึงว่า จะไม่มียางกันน้ำนะครับผมไม่มียางกันน้ำนะครับ ตรงนี้ไม่มียางกันน้ำแต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับถ้าเราวางไว้ที่สูง เพราะปั๊มต้องไม่ได้ปั๊มแช่นะครับ ปั๊มต้องวางอยู่ตรงสูงนะครับ แล้วก็ สายต่อท่อออกไปนะครับสำหรับอันนี้ฝั่งที่ดูดนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่า เขาไม่มีอุปกรณ์แถมให้นะครับ เราต้องซื้อมาต่อเองนะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะฮะซื้อมาต่อเองเดี๋ยวเราผมลองเอาเอาตัวนี้ใส่หน่อยครับโอเคครับ สังเกตว่าปั๊มที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะไป เอ่อ กับสายยางตัวออกพอดีนะครับผม ก็สำหรับ ตัว ตัวเสียบกับดูดก็คงต้อง เอ่อประกอบหาอะไรประกอบเดี๋ยวผมผมได้ซื้อท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วมาต่างหากนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าใส่ได้ไหม ครับโอเคครับก็คือขนาดท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วนะครับต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเพื่อ ใครที่จะสนใจก็ซื้อต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มมาต่างหากนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับผม นะฮะเกลียวทองเหลืองนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับยังยังไม่ค่อยแน่ใจเป็นฐานรองเครื่องหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นที่รองเครื่องแล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูขอดูคู่มืออีกทีแล้วก็ทำงานอีกทีแล้วถึงจะมารีวิวในการทำงานนะครับนี่ก็เราแค่ เอ่อ unbox มาดูนะครับว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอ่อส่วนในผงคู่มือนะครับคร่าวๆนะครับเผื่อใครหาดาวน์โหลดไม่ได้จะลองซื้อก่อน ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็พวกคำตั้งเตือนต่างๆนะฮะแล้วก็อุปกรณ์สำหรับ install ต่างๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็การใช้งานนะฮะ การใช้งานแล้วก็มี กำลังนะครับโมเดลนะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจในศัพท์เทคนิคอะไรมากนะครับก็คร่าวๆก็ สี่สิบเจ็ด ลิตรต่อหนึ่งนาทีนะครับผมความสูงหน้าระดับหกเมตรนะครับผม เอ่อ max max height นี่หน้าความยาวของการดูดผมไม่แน่ใจนะครับลองดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ รูปร่างนะครับอาจจะต้องผมปกติใช้แต่ปั๊มแช่นะครับโยนปุ๊บแล้วก็เสียบแบตเตอรี่แช่เลยอันนี้เขามีการเติมน้ำ ไปในส่วนที่สำหรับดูดนะครับน่าจะมีช่องสำหรับเติมน้ำนะฮะความส่วนสูง โอเคครับก็เดี๋ยวไงทำงานอีกทีเราค่อยมาดูกันนะครับว่าการทำงานเป็นไงแล้วข้อมูลนะครับแล้วก็รูปร่างต่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่สักหน่อยนะครับแล้ว test ดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับใส่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้พอดีนะครับ เอ่อขนาดเล็กก็ได้แต่สังเกตเพื่อนๆสังเกตนิดนึงว่าตรงนี้ดีบแรงมากนะครับตัวหนีบตัวปิดตรงนี้จะอาจจะต้องค่อยๆปิดเดี๋ยวเรามาเปิดฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ฮะเบอร์หนึ่งนะครับ โอเคครับ เสียงไม่ดังมากนะครับไม่ไม่ไม่ได้ดังมากนะครับก็ กำลังโอเคแล้วก็ ตัวนี้ไม่น่านะไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะไม่ไม่น่าใช่มอเตอร์ไร้สายเอ่อ มอเตอร์ brushless นะครับเพราะเขาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ และรีวิวสั้นๆนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับใส่ใส่ แบตเตอรี่แล้วก็ไม่หนักมากนะครับส่วนก็อย่างที่ทราบอยู่ว่า เอ่อระยะการทำงานก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่เต็มก็อาจจะใช้ได้นานแบตเตอรี่น้อยก็ใช้ได้น้อยนะครับก็เครื่องรุ่นนี้ถ้าใครมีพวกอุปกรณ์ของ Total อะไรก็น่าจะเข้าใจกันดีก็รีวิวผ่านมาผ่านไปสั้นๆวันนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจเพราะปีนี้ เออน้ำจะเยอะอยู่นะครับก็จะเตรียมดูดน้ำกันนะครับสูบเข้าทำอย่างนู่นทำนี่นะครับผมมีปั๊มแช่ไว้ตัวแล้วก็ มันยังไม่มีตอบไม่มีตัวที่ตอบโจทย์ในแอ่งน้ำเล็กๆนะครับมันแช่ไม่ได้จะหาสายยางดูดเอานี้ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะทดแทนกันได้นะครับดูดแอ่งน้ำเล็กๆเอ่อที่ไม่ที่ไม่ลึกมากนะครับผมลองดูดขึ้นมาใช้ เอ่อในด้านการเกษตรเดี๋ยวส่วนคลิปหน้าจะอ่าเดี๋ยวขอดูนะคลิปหน้าจะขอรีวิวการทำงานด้วยกันนะครับส่วนนี้แล้วก็ inbox คน ส่วนที่ใครที่สนใจจะซื้อแล้วจะได้เตรียมอุปกรณ์ถูกนะครับว่าต้องต้องเตรียมอะไรบ้างเพราะอุปกรณ์ ก็อย่างที่เห็นครับมีมาให้แค่นี้เองนะครับนอกนั้นคือเราต้องซื้อเองหมดนะครับข้อข้อต่อดูดน้ำ หนึ่งนิ้วนะครับส่วนสายยางอะไรเงี้ยต้องซื้อเองนะฮะไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้ได้เลยก็คงไม่ใช่นะครับก็ต้องซื้อเองทุกซื้อเองมาประกอบอีกทีนะครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับผม ส่วนชื่อรุ่นผมจะพิมพ์ไว้ที่ชื่อรุ่นนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม